สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนวันนี้กลับมาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับสมาชิกที่ถามกันมาว่า มีวิธีอื่นที่จะเอามากำจัดตัวของแมลงวันทองไหมนะครับก็แมลงวันทองเนี่ยมันเป็นแมลงที่เขาเรียกว่ามาสร้างความเสียหายให้กับในสวนของเรานะครับไม่ว่าเป็นสวนผลไม้หรือว่าสวนผัก ตัวของสวนครัวอย่างผักสวนครัวเนี่ยมันก็จะเข้าทำลายในเรื่องของ ตัวของเม็ดพริกอ่อนนะครับเม็ดพริกเข้าไปเขาเรียกว่า ไปหยอดไข่ไว้แล้วก็เป็นหนอนเข้าไปในตัวของเม็ดพริกก็จะทำให้เม็ดพริกเนี่ยมันฝ่ออย่างของ สวนผมเองจะเจอในเรื่องของฝรั่งเน่านะครับมะม่วงเน่าน้อยนาเน่าพวกนี้ มันจะเข้าไปเขาเรียกว่าไปต่อยแล้วก็ ไข่ไว้แล้วก็กลายเป็นหนอนแล้วก็ทำลายในเรื่องของ ตัวของผลไม้ของเราเนี่ยเสียหายถ้าเราไม่ห่อก็คือไม่ได้กินแน่นอน วันนี้มีอีกวิธีหนึ่งที่สมาชิกถามกันมาว่านอกจากสารยูจีนอลแล้วนะครับขวดที่เอาไว้สำหรับดักตัวของแมลงวันทองแล้วมีวิธีไหนที่เอามากำจัดแมลงวันทองด้วยนะครับก็ ที่เห็นในวันนี้นะครับที่ อยู่ที่สวน แขวนไว้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่วิธีที่เรียกว่าง่ายๆนะครับเป็นวิธีที่ขี้เกียจ ของผมเองนะครับก็คือใช้กาวมาพ่นบนขวดแล้วก็เอาไปแขวนล่อได้เลยซึ่งตัวนี้ เป็นกาวที่น่าจะมาจากจีนถ้าผมดูจากขวดนะครับก็ ซื้อมาแล้วก็เอามาพ่น มันก็มีกาวเหนียวแล้วก็มีฮอร์โมนส่วนหนึ่งที่ติดมากับตัวของ อ่าใน ตัวของกาวตัวนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นสารเขาเรียกว่าสารที่ดึงดูดแมลงหรือเป็นฮอร์โมนที่ดึงดูดมาให้ตัวของแมลงพวกนี้มันมาติดแล้วก็มา กำจัดถูกกำจัดอยู่ที่ขอบที่ขวดของเราแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวกาวของจริงกันนะครับว่าเป็นวิธีที่เราจะทำแล้วก็จะเอาไป แขวนเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับก็คือส่วนที่เราเตรียมก็คือหาฟิวเจอร์บอร์ดเก่าๆก็ได้หรือเป็นถ้าเกิดไม่อยากลงทุนก็คือหาฟิวเจอร์บอร์ดเก่าๆมานะครับแล้วก็มา ตัดความกว้างนะครับ สิบห้าเซนนะครับแล้วก็ความสูงสักยี่สิบเซนเนี้ยนะครับเพราะว่าอะไรสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีเหลืองสีที่ดึงดูดแมลงเข้ามาแล้วก็ให้มาติดตัวของกับดักของเรานะครับทำให้การ ล่อนะครับตัวของแมลง ชนิดอื่นๆที่เป็นเป็นศัตรูกับตัวของ ผลไม้ของเราในสวนเนี่ยมันก็จะมาติดด้วยนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวของฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองนะครับเพื่อสร้างความดึงดูดนะครับต่อมาก็ ตัดเสร็จนะครับแล้วก็ทำการเจาะรูนะครับแล้วก็ห้อยด้วยเชือกปอนะครับแบบนี้นะครับเชือกปอของผมเนี่ยก็จะเป็นเชือกปอที่เป็นเชือกปอเหนียวหน่อยเพราะว่า ถ้าเป็นเชือกปอที่เป็นเส้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไปห้อยไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะเรียกว่า เสื่อมสภาพนะครับเวลาเราไปห้อยแล้วก็มันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะห้อยไว้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ พระเอกของเราก็ตัวนี้นะครับที่ซื้อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าสารล่อแมลงวันนะครับแต่มีกาวมาด้วยซึ่งตัวนี้เองเนี่ย ผมก็งงๆกับมาเพื่อนๆที่ เขาไปแนะนำกันบางทีก็เขาน่าจะเข้าทำเข้าใจผิดอะไรบางอย่างตัวนี้มันก็คือสาร ชนิดหนึ่งนะครับ แต่เวลาเอาไป present นะครับก็คือใช้สารก็คือบอกใช้สารนะครับอย่าไปบอกว่าปลอดสารมันคือสารนะครับมันไม่ใช่ปลอดสาร แต่มันเป็นสารที่เขาเรียกว่าสารล่อดึงดูดแมลงวันนะครับเราไม่ได้เอาไปฉีดใส่ตัวของอ่าที่เราเอาไปบริโภคหรืออะไรมันก็เลยไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องกันบางคนก็บอกว่าใช้สารน่ากลัวจังอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับนี่คือกาวบวกกับ สารหรือว่าฮอร์โมนดึงดูดแมลงวันนะครับเพราะว่าในส่วนประกอบเขาบอกเลยเมทิลยูจินอลมันก็คือตัวเดียวกันนะครับกลิ่นก็คือกลิ่นตัวของอ่า ดึงดูดนะครับก็เป็นฮอร์โมนถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ฮอร์โมนที่ดึงดูดแมลงวันทองตัวผู้ มีคนก็มาทักผมว่าถ้าแมลงวันตัวผู้ถูกดึงดูดมาแล้วมันเหลือแมลงวันทองตัวเมียอยู่ล่ะแล้วมันก็จะไปวางไข่ได้ใช่ไหมมันก็กำจัดไม่ได้สิ อันนี้คิดตรงกันข้ามนะครับดึงตัวผู้มาแล้วไม่มีตัวผู้ไปผสมพันธุ์ตัวเมียก็วางไข่ไม่ได้พอตัวเมียหมดอายุไขตัวเมียก็จะตายไปแล้วคราวนี้ วงจรในการที่เรียกว่า จะเกิดแมลงวันทองหรือว่าเป็นหนอนแมลงวันทองตัวใหม่เนี่ยก็มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเรากำจัดตัวของวัฏจักรของมันออกไปนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ก็คือ ทำการเขย่าก่อนนะครับเขย่า เหมือนเราพ่นสีนะครับแล้วก็ ถ้าอย่างตัวของอ่าตัวนี้เราก็ยืนถือห่างแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ อ่าจับ ถ้ามันเป็นแผ่นแบบนี้เราก็ทำการพ่นแบบนี้ก่อน มันก็จะบานๆแบบนี้นะครับ นี้ตากล้องพอเห็นไหมครับ มันพ่นไปแล้วนะเนี่ยมันพ่นไปแล้ว เนี่ยนะครับ ก็เวลาอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบว่าอำพรางว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่ ถ้าเกิดแบบว่าเอาไปใส่กระป๋องขวดขาวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่า เออมัน เห็นนะว่ามันเอากลับมาดักเอากาวมาดักฉันฉันไม่มาหรอก แต่อันนี้มันเป็น แผ่นสีเหลืองนะครับก็เป็นสีที่แมลงวันทองชอบ แล้วก็เป็นสีที่เรียกว่า ดึงดูดแมลงอ่า ตัวอื่นด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปแขวน ในสวนของเราแบบนี้นะครับ ก็กระป๋องหนึ่งเนี่ยพ่น เป็น ได้เป็นพันๆแผ่นนะครับใครทำสวนใหญ่ก็คือให้ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับในการแขวนของผมก็คือเดี๋ยวผมจะเอาไปแขวนในตัวของ สวนฝรั่ง แต่วันนี้พอดี เราเอามาสาธิตให้ดูนะครับสำหรับการที่ติดหรือว่าเอาไปแขวนกับดักมาแล้วนะครับอันนี้ก็แขวนมาแค่ประมาณสองสัปดาห์นะครับก็ติดหนึบเต็มขวดแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือเราใช้เป็นกระดาษกาวแบบนี้ก็ประหยัดนะครับก็คืออาจจะซื้อฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วมาตัดหรือถ้าเกิดใครไปเจอฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาไม่ใช้สีเหลืองเนี่ยก็เอามาล่อได้นะครับก็คือหลักการง่ายๆส่วนราคาตัวนี้นะครับ ในการที่จะฉีดตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด มันได้พันกว่าแผ่นแหละแล้วก็ฉีดได้เยอะครอบคลุมทั้งสวนตัวนี้เองซื้อมาในราคาน่าจะสี่ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เราสามารถพ่นแบบนี้ได้ เป็นร้อยๆเป็นพันๆแผ่นเลยก็จะทำให้ประหยัด ถ้าสี่ร้อยนะครับก็ประมาณถ้าเป็นคูณคิดเป็น พันแผ่นก็ตัวนี้ก็อยู่ที่สี่ สี่สิบตังค์แผ่นนึงประมาณสี่สิบตังค์อะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดผมคิดคำนวณผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคมาฝากกันง่ายๆก็คือใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองแล้วก็บวกกาวเพื่อมาดึงดูดตัวของแมลงวันทองล่อให้มันมาติดแล้วก็กำจัดวัฏจักรมันซะนะครับมันก็จะปลอดในเรื่องของแมลงวันทองในสวนของเรานะครับวันนี้ก็คิดว่าได้รับความรู้จากประสบการณ์ที่ทางสวนเนี่ยได้นำมาฝากกันในวันนี้วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ